นี่คือน้องชายตัวน้อยของผม เขาดูเหมือนกับถั่วเม็ดเล็กๆเลยล่ะครับ และผมก็รักถั่วน้อยของผม ถั่วของผมนะ เป็นถั่วที่เจ๋งที่สุด
ซา ซา ซาน
<laughs> เยี่ยมมากเจ้าน้องชาย
ว้าวถั่วเจ๋งดีนี่ซาน
ใช่บะล่ะ ทุกๆคนควรจะรักถั่วของผม ถั่วน้อยของผมสมควรที่จะได้รับความรักทั้งหมดบนโลกใบนี้ เขามักจะทำให้ทุกคนมีความสุข และถ้าคุณแม้แต่จะคิดที่จะทำร้ายถั่วของผมแล้วก็
ฉันจะทำให้แกภาวนาว่าแกไม่น่าเกิดมาเลย
ผมรักถั่วของผม ผมจะปกป้องเขาไปตลอดกาลเลย